ยินดีต่อยินดีกับ ชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ รัฐบาลประกาศแล้วนะครับว่าจะช่วยเหลือ ชาวอ้อยนะครับ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะครับ และก็อีก หนึ่งก็คือ ได้ค่าอุดหนุนนะครับ ไร่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่นะครับ ซึ่งพูดง่ายๆคือรับทีเดียวครับสองเด้งเลยครับสำหรับ ชาวชาวอ้อยนะครับรับทีเดียวสองเด้งนะครับ ก็คือเด้งแรกก็คือรัฐบาลประกันได้ได้ครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ และก็เงินอุดหนุนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อต่อไร่นะครับ นี่นะครับดีดีด้วยนะครับ ชาวอ้อยนะครับ ส่วนส่วนชาวนาก็ได้รับไปแล้วนะครับ ก็คือเงินช่วยเหลือนะครับไร่ละ หนึ่งพัน นะครับ ไม่เกินยี่สิบไร่นะครับ ซึ่งเงินนี้ก็ เข้าธนาคารไปแล้วนะครับ บัญชีของเกษตรกรหมดแล้วนะครับ นะครับ ชาวนาก็ได้ชาวนาก็ชาวนาก็ได้รับเงินไปแล้วนะครับ ชาวอ้อยก็ รัฐบาลก็ประกาศช่วยเหลือไปแล้วนะครับเหลือแต่ ชาว คนเลี้ยงวัวนะครับ ซึ่งมีข่าวดีเหมือนกันนะครับ ชาวเลี้ยงวัวเตรียมเฮนะครับ เพราะว่าประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ จะสั่งซื้อ เนื้อวัวไทยนะครับ นะครับจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านยูเอสนะครับ ซึ่ง ซาอุดิอาระเบียจะนำทีมนะครับ มาที่ประเทศไทยเพื่อเพื่อสั่งซื้อ เนื้อวัวไทยนะครับ ในต้นปี หกเจ็ดนะครับ ก็คือเดือนมกราคมหกเจ็ดนะครับ นะคาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้าน ยูเอส สหรัฐอเมริกานะครับ หนึ่งพัน ล้าน ยู เอส นะครับ นี่ซึ่งเป็นข่าวดีมากเลยครับสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีประเทศจีนกับประเทศประเทศเวียดนามนะครับ ที่สั่งซื้อวัวไทยไปแล้วนะครับ ส่วนด้านสุดก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ที่สั่งซื้อ วัวไทยนะครับ เนื้อเนื้อไทยนะครับวัวไทยนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับ
แค่นี้นะก็แบ่งลูกหนี้ออกมาเป็นสี่กลุ่มที่จะช่วย ลองเช็คดูครับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมที่ฟังข่าวอยู่ตอนนี้ท่านอยู่ในลูกหนี้กลุ่มไหนกลุ่มที่หนึ่งที่จะช่วยคือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิดนี่เขาเป็นลูกหนี้รหัสยี่สิบเอ็ดก็จะแบ่งกลุ่มย่อยมาลูกหนี้ เอส เอ็ม อี เขาจะพักหนี้ในธนาคารของรัฐให้หนึ่งปีก็เข้าใจว่าช่วยได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสองคือลูกหนี้รายย่อยละเคยกู้สินเชื่อฉุกเฉินโควิดหมื่นหนึ่งกู้จากออมสินกู้จากธกสสุดท้ายไม่ได้ผ่อนคืนเขากลายเป็นหนี้เสียรัฐบาลบอกว่า
เอ้ยเอ้ย
คือเมื่อวานท่านนายกก็พูดเรื่องนี้ไม่ชัดบอกเดี๋ยวจะให้ทั้งสองธนาคารคือออมสินกับธกสไปทวงหนี้ได้ตามสมควร
แมวเข้าห้อง ออกมา พ่อพาแมวออกมาหน่อย
ทวงตามสมควรทวงยังไงลองทวงให้ผมดูหน่อยเจนายกบอกให้ทวงตามสมควรและให้ช่วยเหลือแต่ไม่ได้บอกวิธีว่าให้ช่วยยังไงเพื่อไม่ให้เป็นหนี้เสียอีกต่อไปกลุ่มนี้ก็จะช่วยได้ประมาณสักล้านหนึ่งแสนคนนะครับกลุ่มสองที่จะไปช่วยท่านอยู่กลุ่มนี้ไหมคือลูกหนี้ที่มีรายได้ประจำแต่ว่ามีหนี้มากกว่ารายรับจ่ายไม่ไหวก็คือกลุ่มข้าราชการครูตำรวจทหารหลักก็คือช่วยคู่ขนานไปสามแนวทางให้โอนหนี้ทั้งหมดไปไว้ที่เดียวยกตัวอย่างเช่นไว้ที่สหกรณ์เพื่อจะสะดวกกับการตัดเงินตัดเป็นเงินเดือนตัดเป็นอะไรของเงินของท่านลดดอกเบี้ยสินเชื่อ
ครับครับครับ ไม่ติงเดือดเลย อิ่มนี่ นั่นอิ่ม
ไม่ให้มันสูงเกินไปให้ลูกหนี้อย่างท่านมีเงินเดือนเหลือพอที่จะใช้ในแต่ละเดือนในการดำรงชีพอย่างมีศักดิ์ศรีอย่างน้อยต้องเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสองกลุ่มย่อยนะครับก็คือลูกหนี้บัตรเครดิตก็ให้เข้าร่วมโครงการของแบงก์ชาติก็คือปรับโครงสร้างหนี้ให้ผ่อนนานๆยาวไปจนถึงสิบปี
แม่ อืม
ลดดอกเบี้ยเหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกลุ่มสามที่เขาจะไปช่วยก็คือลูกหนี้ที่มีรายได้ไม่แน่นอนยกตัวอย่างพวกพี่น้องเกษตรกรของเราก็จะพักเงินต้นดอกเบี้ยสามปีวงเงิน สามแสน กว่าบาทลูกหนี้กยศปรับโครงสร้างหนี้ให้ลดดอกเบี้ยลงแล้วก็ยกเลิกเรื่องของการค้ำประกงค้ำประกันลูกหนี้เช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์โอ้โหนี่คุณผู้ชมเยอะนะลูกหนี้รถนี่เยอะจริงๆนะขณะที่มอเตอร์โชว์เพิ่งผ่านไปคนจองซื้อรถนี่ห้าหมื่นกว่าคันแต่คนที่ผ่านมาแล้วก็ไม่มีกำลังผ่อนเยอะผิดนัดก็เยอะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียคงค้างยาวนาน เอ็น พี แอล กลุ่มนี้เดี๋ยวโอนหนี้ไปที่บริษัทบริหารสินทรัพย์นี่ก็เกิดขึ้นมาหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งนะ ก็ปรับโครงสร้างหนี้ให้ใหม่ช่วยลูกหนี้กลุ่มนี้ก็ได้อีกประมาณสักสามล้านคนหนี้เสียเยอะจริงๆผมมียอดรถยนต์ ที่เป็นหนี้เสียก็คือซื้อมาแต่ไม่มีปัญญาผ่อนถ้าเกิดภาษาชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นปรากฏขยายตัวขึ้นมาเนี่ยประมาณ สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่คนที่ไม่มีปัญญาผ่อนรถ ตัวเลขยึดรถพุ่งเป็นก้าวกระโดดเดือนหนึ่งยึดประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน คันห้าอันดับสูงสุดรถที่ถูกไฟแนนซ์ยึดมากที่สุดหนึ่ง Isuzu D-Max ถูกยึดมากที่สุดรองลงมา Toyota Hilux Vigo สามครับ Toyota Hilux Revo สี่ครับ Toyota Vios และถูกยึดเป็นอันดับห้าคือ Nissan Almera ท่านเป็นหนึ่งในนั้นไหมก็เห็นใจครับในฐานะที่ว่าซื้อมาแล้วก็ไม่คาดคิดว่าสุดท้ายเองเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับชีวิตแล้วก็ไม่มีกำลังที่จะผ่อนต่อ นี่เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่รัก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผมไปเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องของ วันนี้ที่จะเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ